สวัสดีครับ มาชมแนวทางตำลาวเนาะครับเนาะ ตำลาวเนาะครับเนาะ ของวันที่ 26 เดี๋ยวเนาะ 58 เนาะครับ เพราะว่าแต้มมาตายเนาะครับเนาะ ก็ยังเข้าชุดใหญ่เขายังเข้า 58 อยู่เนาะครับเนาะ นี่ 69 บ่มีเนาะครับเนาะ มีแต่ 59 มา เอาใหม่เนาะครับเนาะ งวดนี้ งวดนี้เอาใหม่ เอาตัวเด่นแล้วเนาะครับเนาะ อาจสิสั่นแหน่นิดนึงเนาะครับเนาะ บ่มีไผจับถือกล้องให้เนาะครับเนาะ 01 00 01 เนาะครับ 03 04 05 เนาะครับเนาะ 08 นะครับเนาะ 08 07 นะครับเนาะ 08 07 02 เนาะครับเนาะ นี่ 02 มา 1 เนาะครับ 13 15 เนาะครับเนาะ 18 11 เนาะครับเนาะ นี่ 11 เลยครับเด้อ 11 14 เนาะครับ 17 เนาะครับเนาะ ก็ 12 แล้วก็ 3 เนาะครับเนาะ 33 35 เนาะครับเนาะ 38 31 มีแล้วเนาะครับเนาะ 34 37 เนาะครับเนาะ 37 23 เนาะครับเนาะ 38 มีแล้วเนาะครับเนาะ 58 เนาะครับเนาะ 51 52 54 เนาะครับเนาะ 54 54 57 51 15 มีแล้วเนาะครับเนาะ ตัดออก นี่เนาะครับ 51 15 มีแล้วเนาะครับเนาะ 57 เนาะครับเนาะ มา เอาเสียแต้มเนาะครับเนาะ ตัดแต้มใหม่เนาะครับเนาะ <coughs> ตัดแต้มใหม่ แต้ม 0 มี แต้ม 1 มีเนาะครับเนาะ แต้ม 3 มีเนาะครับเนาะ บ่ตัดก็ได้เนาะ เอาที่ผมมักเนาะครับเนาะ ผมมักสิมีแต่ 1 นี่เนาะ ที่ผมมัก เนาะครับ เอาที่วงไว้เนาะครับเนาะ เนาะครับ เนาะครับ นี่เนาะครับ ที่ผมวงไว้ ผมมักนะครับเนาะ นี่เนาะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะ ถ้าผิดพลาดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ เฮ็ดเพื่อความบันเทิงเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะ